ถ้ามีก็ถามมาถ้าไม่มีก็จะผ่านไป
ก็มีแต่คำแนะนำครับหลวงตา
แนะนำว่ายังไง
แนะนำว่าหลวงตาอย่ายุ่งการเมืองครับ หลวงตาให้หลวงตาสอนแค่ธรรมะอย่ายุ่งกับทางโลกครับ
อ๋อ อ๋อ
จากคลิปเมื่อวานที่หลวงตาบอกว่าให้สามัคคีกัน มีคนไม่ชอบใจเยอะครับหลวงตา
อะไรนะ
มีคนไม่ชอบใจเยอะเรื่องหลวงตาบอกว่าให้คนในชาติเนี่ยสามัคคีกันเขาก็เลยเตือนหลวงตามาหลายคอมเมนต์ว่าเป็นพระอย่ายุ่งทางโลกครับ
อ๋อมึงก็อย่ายุ่งกับพระ นะ จริงๆนะแล้วมึงจะให้พูดพวกมึงต้องฆ่ากันอย่างเงี้ยนะ จริงไหมอ้าวพวกเราคนไทยฆ่ากันซะอย่างเงี้ยเหรอ จริงไหม มันก็ประหลาดเนาะ เราบอกให้รักกันสามัคคีกันเมตตากันมันก็เป็นธรรมะไง จริงไหม มันก็ปัญญามันเนี่ยมันเอาอะไรไม่รู้นี่คนเราถ้ามีอคติแล้วนะสีโน่นสีนี่แล้วนี่ถ้ามันแยกกันนะ นะ จริงไหมกูจะไปยุ่งการเมืองได้ไงงั้นกูไปลงสมัครสสแล้ว กูไม่มาบวชหรอกมีแต่การเมืองเรามายุ่งกับกูเนี่ย ฮะ จริงไหมล่ะ มันก็มาถามโน่นถามนี่ นั้นพระก็ยังอยู่แต่วัดสิจริงไหมโยมก็อยู่แต่บ้านสิ ต้องไม่ต้องช่วยเหลือกันหรือไง จริงไหมล่ะมันก็ประหลาดเนาะนี่คนที่ไม่เคยทำอะไรผิดคือคนไม่เคยทำอะไรเลยเชื่อไหม เดี๋ยวกูจะไปยุ่งทำไมกับการเมือง จริงไหม กูไม่สนหรอกถ้ากูยุ่งการเมืองเนี่ยโอ๊ยกูไม่มาบวชหรอกจริงไว้ กูยุ่งแต่ทางธรรมนี่แหละที่กูพูดเนี่ยว่าพูดตามธรรมะ จริงไหม ใจกูพูดว่ามึงตีมันเลยฆ่ามันเลยอย่างเงี้ยเหรอ จริงไหม ภาคเหนือกับภาคอีสานนี่แยกกันเลยตีกันเลยอย่างเงี้ยเหรอ มันต้องสามัคคีมีความเมตตาการเกิดมาเป็นเพื่อนมนุษย์โดยเฉพาะเพื่อนร่วมชาติเนี่ยเนาะร่วมแผ่นดินเราเราก็พูดอย่างนี้ จริงไหมก็พูดตามธรรมะคนทั่วโลกถ้ามีเมตตาธรรมมีน้ำจิตน้ำใจเห็นไหม มันก็พูดตามธรรมะ จริงไหม กูไม่ได้ไปอยู่ดาวอังคารนะไม่บวชแล้ว กูก็อยู่กับโลกต้องอาศัยโลกอยู่โลกก็ต้องอาศัยธรรมะอยู่เหมือนกายกับใจเนี่ยมันก็ต้องอาศัยกันอยู่จริงไหม เพราะฉะนั้นเราพูดตามธรรมะ นะ ไม่ได้พูดเพื่อกูจะไปเข้าพรรคนั้นพรรคนี้แหม นะ จำไว้นะ